คือด้วยความที่เรามันเหนื่อยแล้วเรามาเจออย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยพอบอกว่าไอจีจะออกหรือว่าเขาไม่เอาไอจีไว้แล้วอย่างเงี้ยผมก็ เหนื่อยอะครับกูไม่รู้กูควรทำตัวยังไงอะนึกออกปะ
ควรไม่กลัวหกความรู้สึกตัวเองพี่
งอมเลยอันนี้พี่งอมเลยเหรอ
เอาดิรออะไรอะมายืนคนเดียวอะผมต้องมายืนข้างๆอะเป็นเพื่อนอะตอนแรกมายืนพิงเสาคนเดียวอะ
ไม่มีแล้วเปาจีเหลือแค่เปาแล้วเนี่ย
แต่ตามเรื่องอะไรหมดแล้วครับตามเรื่องหมดแล้วรอนะรอตำรวจจัดการนะครับ
ในลักษณะ ตอนนี้เรายังมีอำนาจ
รอตำรวจจัดการเอาวิธีการของตำรวจ
นึกออกใช่ไหมแต่ถ้าวันหนึ่งที่ลองคิดดูดิว่าแก๊งเราไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นอะแต่ถ้าเกิดมันคิดแบบนี้ไปอะ มันจะกลายเป็น
มันจะติด
เสียหายมากๆใช่
คืออ่ะผมเข้าใจแต่ว่าผมอ่ะรักเพื่อนไหมผมก็รักแต่ว่าผมอ่ะไม่อยากจะออกตัวอะไรเยอะเพราะผมออกตัวเยอะเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าผมแบบเอาแล้วคนอื่นไม่สำคัญหรออะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะผมก็จะบอกว่าคนอื่นเขาสำคัญหมดนั่นแหละอะไรอย่างนี้ใช่ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่พูดไง ฮะ
ใช่หรอแต่ถ้าเป็นผมผมจะตอบว่าคนอื่นก็สำคัญแต่แค่คนนี้สำคัญมากกว่าแค่นั้นเอง จริงๆมันไม่มีใครหรอกทุกคนบนโลกใบนี้รักคนเท่ากันอ่ะไม่มีอ่ะตอแหลทั้งนั้น
มันตอบไม่ได้อย่างนั้นหรอกไอเซิร์ค
ได้ดิ
กูก็ไม่รู้อ่ะคือกูเลือกที่จะเงียบดีกว่ากูน่าจะแบบ safe สุดด้วยทำให้ตัวกูเองนั้นดูแบบไม่ได้แบบ bias หรือว่าดูแบบลำเอียงอะไรอย่างงี้ด้วยกูแบบนึกออกปะ แล้วคำพูดพี่พูดออกไปอ่ะมันก็มีน้ำหนักอ่ะพี่ก็ไม่กล้าพูดเยอะไงนึกออกไหม ก็เกรงใจน้องๆคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เสียงพี่ไปก่อนเลยนะพอไอจีบอกว่าไอจีจะไปอ่ะ
ทำไมนะลุงทำไมนะทำไมนะพี่สม
แต่เสียงพี่ไปก่อนเลยนะ พี่แสดงออก
คือไปดิคือมันต้องไปอยู่แล้วดิเพราะว่าอย่างวันเนี้ยผมอะทำงาน
856
ผมก็ทำงานคือผมมีงานที่ต้องทำเลยอะแล้วผมเองอะก็คิดว่าวันนี้ผมจะไม่มาด้วยซ้ำไปเพราะว่าผมอะเฉพาะก่อนที่จะมา stream เนี่ยผมก็ทำงานมาแล้ว2 ชั่วโมงไงแต่ว่าผมเองอะไม่อยากเอาเรื่องตรงเนี้ยเอามาอ้างไว้ว่ากูอะ I have นะกูทำงานหนักมานะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นอะกูยังไงก็ได้ไม่ผมมองว่าความแบบผมต้องเท่าเทียมกับคนอื่นอย่างนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยผมไม่อยากพูดอย่างนั้นออกมาแต่ว่าคือด้วยความที่เรามันเหนื่อยแล้วเรามาเจออย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย พอบอกว่าไอจีจะออกหรือว่าเขาไม่เอาไอจีไว้แล้วอย่างเงี้ยผมก็ เหนื่อยอะครับก็ประมาณนั้นนะครับ
แล้วมันมาอีกทีวันไหนนะครับ
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มาชัวร์ครับผมเช็คแล้วผมโทร OC 2 รอบแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยขนาดนี้พี่ยังเป็นห่วงมันเลยแล้วพี่จะข้ามได้ลงเหรอพี่
ไม่ถ้ามันเป็นคำสั่งคือถ้ามันสมเหตุสมผลน่ะกูก็ทำได้ถ้ามันสมเหตุสมแต่กูก็ไม่รู้กูทำยังไงคือถ้ามันเป็นคำสั่งลุงให้กูขัดคำสั่งเหรอ
ไม่เฉลย
เอ้ากูยังขัดเลย
อย่า spoil แล้วกันมึงอย่า spoil แล้วกันนั่นแหละ
ว่ากูก็ไม่รู้ว่ะกูไม่รู้กูควรทำตัวยังไงอ่ะนึกออกปะ
ควรไม่กลัวหกความรู้สึกตัวเองพี่ ความรู้สึกเราอ่ะอย่าให้มัน dead inside พี่เข้าใจว่า
ถ้าแบบ
เมื่อไหร่พี่ตายจากข้างในอ่ะพี่ก็ไม่ใช่คนแล้วพี่ฟังผมดิ
ไม่
หนังเรื่องอะไรอะเซิร์ฟ
แค่เตือนพี่เปาอยู่
เซิร์ฟมันโดนมาก่อนผมรู้ไอ้เซิร์ฟมันรู้
ข้างในพี่
คือเอาคำพูดมาจากหนังนะ
บ้าแก
ดูดิผมเดิน moonwalk
ก็อย่างที่บอกแหละถ้าตอบก็ตอบอย่างนั้นแหละแต่ว่า มันก็ กลัวว่าคนอื่นเขาก็จะแบบไม่เข้าใจพี่เปาเหมือนกันอะไรอย่างนี้มากกว่า
เขาเรียกว่าโดนเล่นงาน
มึงเข้าใจกูปะล่ะ
เนี่ยผมก็ยังไม่หาย moonwalk
ผมเข้าใจพี่แต่ผม
กูก็เลยคิดว่าไม่เป็นไร
ผมยังเชื่อว่าพี่ฆ่าจีนไม่ได้หรอกผมเชื่อแบบนั้น
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอ่ะ
แต่อย่าให้สภาวะแวดล้อมเปลี่ยนเราพี่เราเป็นไงเราต้องเป็นแบบนั้นมาวันแรกเป็นไงก็เป็นแบบนั้นพี่
ดูต่ออีกวันนึงก็ยังไม่หายหลุด
เข้าใจ
เอาดูละ
งอมเลยอันนี้พี่งอมเลยเหรอ
เอาดิรออะไรอ่ะมายืนคนเดียวอ่ะผมต้องมายืนข้างๆเป็นเพื่อนอ่ะตอนแรกมายืนพิงเสาคนเดียวอ่ะ
ไม่มีแล้วเปาจีเหลือแค่เปาแล้วเนี่ย เฮ้ย
แล้วถ้าเกิดออกเฉยๆมันไม่ตายอ่ะพี่ก็โอเคเหรอโอเคกว่าฆ่าเหรอ
มันก็
ผมไม่โอเคทั้งแบบคือ คนมันออกอ่ะมันก็ไม่โอเคอยู่แล้วโรเบิร์ตถูกต้องปะล่ะเอางี้ก่อนเราคุยแค่ตรงนี้ก่อนว่าออกไม่โอเคคือไม่จะออกด้วยวิธีใดออกคำว่าออกอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามันแบบไม่ได้ทำตามขนาดนั้นจริงๆออกพี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรถูกไหมล่ะ
และหนึ่ง
คือ
หมายถึงว่าถ้ามันทำผิดจริงๆอ่ะแต่นี่คือมันก็เหมือนมาบ่อยใช่ไหมที่พี่จะสื่อ
แต่กูก็ไม่อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมาบ่อยไงเข้าใจป่ะมันก็มาบ่อยไงแต่อย่างที่สม
เฮ้ยขับรถเหี้ยอะไรมึงวะไอ้เหี้ย
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ
แต่ผมเนี่ยออกได้นะแต่ผมตายไม่ได้พี่ผมไม่อยากตาย
ใครมีที่ชุบพี่เป็ด
ก็เข้าใจไงเข้าใจไงผมเองก็ต้องทำตามกฎอยู่แล้วไงนึกออกปะล่ะ
พี่เปาผมพูดตรงพี่แทง
แต่เขาบอกว่าคนกลัวตายตายไวนะบอกไว้ก่อน
พี่แทงผมเลย
พี่ดาวิน
พี่แทงผมเลยพี่แทงผมเลย
ไม่กูแทงบ่อยแล้วไม่เป็นไรหรอก
แทงผมเลย
ไม่กูตีมึงบ่อยแล้วไม่เป็นไรหรอกกูชินแล้ว
แทงผมเลย
แทงมึงทำไมอ่ะ
เป็นเฮียเนี่ยจุกไอ้สัตว์
แทงผมเลยพี่
มันเจ้าหล่อพี่มันเจ้าหล่อ
ไอ้จุกออกไม่ได้หรอกถ้าเมียยังไม่สบายอ่ะกูบอกเลย ถ้าเมียยังไม่มีตึกแถวเป็นของตัวเองอ่ะมันไม่ออกหรอกไอ้
เหี้ยเหี้ยแม่กูเป็นตอ
ควายอ่ะปากเห็นลิ้นไก่แล้วมือไอ้ควายปากเลยเหี้ยเก็บคำพูดหล่อๆไว้
ไปอีกหนึ่ง
จุกไหนมึงอ่ะกูให้โอกาสมึงพูดหล่อๆทีนึงอ่ะ
ไป
คราวนี้กูจะเชื่อมึงอ่ะต่อให้มึงไปจำใครมาก็ตามอ่ะมึงลองพูดหล่อๆสักที
พูดอะไรเอาหล่ออะไรพี่ยังไง
พูดเอาหล่อมาเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเรื่องไอจีเนี่ยมึงลองพูดเอาหล่อสักรอบมึงดิเอาแบบให้มันเป็นสาระหน่อยอ่ะ
ส่งหมดแล้วส่งหมดแล้ว
การตายผมไม่รู้หรอกนะพี่ว่าการตายคืออะไรแต่ผมรู้ว่าไอ้เวลาคอมผมพังอะผมไปที่ไหนไปที่ I have CPU
มึงเลิกพูดเรื่อง I have ทีได้ไหม
มึงอยู่ได้
หมดแล้วไอ้เหี้ยชีวิตกูแล้วมีแต่ I have เวลากูเข้ามามึงเลิกพูด I have สักแป๊บนึงมันจะตายไงมันจะอ่อน
เร็วมากอ่ะ
เหี้ยจุกโคตรเลียขนาดดูดิไอ้เหี้ยไป
กูถึงว่าแล้วทำไม
ถึงอยู่ได้ตายห่ายัง I have อีกไอ้เหี้ย
มึงดูหน้าเปียกว่าพี่เปาหน้าเปียกว่าพี่เปาพี่เปา
กูว่ากูน่าจะพูดแบบ I have แบบมึงจะอะไรกับ I have ขนาดนั้นเนี่ย
ผมไม่เคยไปไหนเลยอะเบผมไปแค่สองที่อะบ้านน้าบอย บ้านพีเอสแล้วก็ไอแฮปพียูที่ผมไป3ที่แค่นั้น ที่ผมไปข้างนอกอ่ะผมพูดตรง
งานคืองานเล่นคือเล่นใช่ไหมพี่เปา
จริง
เหมือนว่า
ใช่จริงมัน
โอ้
อันนี้พูดตรงนะตั้งแต่เล่นตั้งแต่เข้ามาแป๊บนึงเมื่อกี้20 นาทียังไม่คิดถึง I have เลยลืมไปเลย
เอางี้พี่เห็นนะวันนี้พี่รู้ยังว่า ปีนี้หน้าฝนไหมพี่รู้ว่าหน้าฝนไหม แล้วพี่รู้ไหมว่าหน้าฝนคืออะไร
ขอร้อง
ก็พิมพ์ตัวไลน์จีได้เลยครับ
สวัสดีท่าน
จริงด้วย
เธอ work อะไร
ไลน์จีได้เลยครับ